ตื่นได้แล้วหลานเอ้ย มันตื่นตั้งนานแล้วเอ้ย นี่ที่ไหนเนี่ย นี่คุณพ่อของนายมาส่ง หาฉัน ฉันคือลุงแชมป์ของนายนะ ลุงแชมป์เหรอครับ ใช่แล้วลุงแชมป์ นายมีของมีเตียงอยู่ใช่ไหมหนึ่งอันครับ ไปวางเรียกไปวางมุมที่นอนได้เลย ครับผมเอ้ยครับผม ตรงนี้ละกันแอบดีหน้าต่างสบายๆเบื่อๆนี่จะเบื่ออะไรอีกอย่างนึงนะในกล่องนั้นก็ของนายเหมือนกันนะ ในกล่องนั้นโอ้โห Amazing มากเดี๋ยวผมมาเอาแล้วกันนะครับมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ภารกิจแรกให้นายไปปลูกต้นไม้แถวที่นี่แล้วกันแถวแถวนั้นแหละ แต่นี้ไม่ค่อยมีต้นไม้เท่าไหร่นะไปปลูกน่าจะดีนะครับ ลุงแชมป์ ชื่อนี่ดีจริงๆเลยนะเหมือนพี่KRK เลยหรือเปล่า เหมือนพี่KRK เลยนะ ไปไหนดีเนาะ นี่อันนี้บ้านเราใช่ไหมโอเคนี่บ้านเรา ไปเอาของจากบ้านหลังนี้ สวัสดีอ้าวสวัสดีครับ ของอยู่ข้างในนายไปเอาเลยลุงแชมป์ให้มาเอาใช่ไหมครับไปเอาเลย ว้าว แต่ลุงแชมป์บอกให้เอาปลูกต้นไม้ไปก่อนนั้นเอามาเก็บต้นไม้ดีกว่า ไปปลูกต้นไม้กันเลย ปลูกตรงไหนดีนะ ปลูกแถวนี้แล้วกัน ประมาณตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน เขาบอกว่าแถวหมู่บ้านเราไม่ค่อยร่มเย็นไม่ค่อยหนาวนั่นเอง ให้สวัสดีสวัสดีครับ ชาวบ้านหมู่บ้านนี้โอ๊ยทักทายกันดีจังเลยโอ๊ยขอโทษครับ เดี๋ยวผมจะซ่อมแซมให้นะ เข้ามาเลยครับ ก็เอาใหม่ ก็ ลุงแชมป์ผมขอเข้าบ้านโอเคเข้ามาได้เลย นี่นายปลูกต้นไม้หรือยังปลูกแล้วครับ นาย เอาของในกล่องไปสิ ยังไม่เอาผมยังไม่อยากเอา เอาไปเถอะได้ครับเอาก็ได้ คืนนี้ถ้ามีอะไรนายต้องไปปกป้องเข้าใจไหม ครับผม ใส่เกราะแป๊บ ใส่รวดเร็วดีทำเป็นเหรอ ครับพ่อสอนมา เยี่ยม นี่เอานาย โอเค เอาแค่เอาของอาวุธไปพร้อมตัวพอนะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมืดเอ้ย เริ่มจะมืดแล้วด้วย นาย ตอนนี้นายอาจจะมืดแล้วก็ออกไปข้างนอกรอเตรียมรอได้เลย ลุงแชมป์นี่จะบ้าเหรอให้ผมมาบู๊แต่เช้าเลย ไอ้บู๊ตั้งแต่ตอนคืนเลย โอ้ยรอไม่ไหวแล้ว รอไม่ไหวแล้ว เราจะสู้ไม่ไหวแล้ว ออกกินเพิ่มเลือดไปก่อน เฮ้ย ครับ วันนี้ปกป้องในหมู่บ้านไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยเข้ามานอนนะ เข้าใจไหม โอเคครับ เอ้ย ไม่ใช่ ปกป้องบ้านไปก่อน เดี๋ยวฉันให้นอนพักนะครับ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย เอ้ย นี่ไง ซอมบี้ ยิง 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 ดับตี้ โอเค ปึ๊บ ยิง นี่แน่ นี่แน่ ว่าฉันจะเอาเนื้อซอมบี้ไปทำอะไรเหรอ ดูรอบหมู่บ้านสิไม่ใช่เปิดอยู่ในบ้าน ครับครับ อุ้ย skeleton เฮ้ย skeleton จริงๆแมงมุม บูกับแมง อุ้ย อุ้ย ยิงอีกแล้ว โอ้ย โดนยิง หลบได้ ดิจิตอล เออ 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 โอ้ย skeleton โหดพอสมควรเลยนะเนี่ย แล้วทำไมที่นี่น้ำรั่วล่ะ แต่ครับเช็คไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่ ปิดน้ำรั่วไปก่อนแล้วกัน อุ๊ย เหยียบอีกแล้วอ่ะ โทษที ฉันมาทำให้นะ ได้ใยแมงมุมมาด้วย เยี่ยมเลย หรือว่า เอ้ย เอ้ย อย่า อย่า เฮ้ย อย่า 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 กินเพื่อกราน พวกนี้นี่ไม่ให้ตั้งตัวเลยเอ้ยนั่นไง อยู่ไกลๆนู่นกำลังทำไร่เอ้ยกำลังทำไร่ข้ามดิน ฮึบ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง ฮึบ นี่จะปกป้องหมู่บ้านให้ได้จะได้นอนพัก เอ้ย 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 เอ้ยมันยิงไม่โดนอีก ยิง ยิง ไม่โดน ไม่โดนหรอกไม่โดน ไม่โดนหรอกเยี่ยมตายแล้ว แค่นี้ก็ทิปคิว โอ้สไปเดอร์แมนอยู่ตรงนู้น โอ้มาเลย ฉันรออยู่แล้ว หรือว่าค่อนข้างจะช้ามันก็เลยไม่กัด เสร็จแล้วล่ะนี่แหละเรียบร้อย ซอมบี้อยู่ทางนู้น ยิง ไม่โดน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ยิงโดนแล้ว ยิงโดน ยิง ยิงโดนแล้ว ไอ้ creeper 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 เฮ้ย ต้องล่อไปหาหมู่บ้านนิดนึง มาเข้ามาเลย เข้ามาสไปเดอร์แมน creeper เข้ามาเลยมา เฮ้ยคิดผิดเอาใหม่ได้นะ creeper เราเป็นเพื่อนกัน ตั้งธนูแป๊บ เฮ้ย เออตาย โอ้ยคิดว่าจะไม่ตายแต่ได้ไอ้ creeper สไปเดอร์แมนอยู่ทางนู้น ข้าม ทิปคิวทิปคิว เรียบร้อย ใกล้เช้าเต็มทีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ โอ้ยลุงแชมป์ทำให้ ตื่นเต้นนะเนี่ย โอ้แถวนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีใครโดนรื้อบ้านใช่ไหมเนี่ย ต้องเช็คบ้านทุกหลังบ้าน ทุกหลังค่อนข้างจะสว่าง รู้สึกจะติดไฟกันไว้เหรอ อ๋อหรือว่าตาฉันสว่างเอง โอ้ยเลื่อนหมดหลอดเลยเว้ย บ้านทุกบ้าน ค่อนข้างจะอยู่ดีโอ้สวัสดีครับสวัสดีนายช่วยฉันด้วยนะเกือบโดนแล้ว ครับอ๋อบ้านหลังนี้ไม่มีแล้ว บ้านหลังนี้ไม่มีอ้อมีคนอยู่นะ ก็อยู่ข้างในกันไปเถอะ ฉันขออยู่รอบๆ แบบนี้ค่อนข้างจะยากสินะ อ้าวน่าจะหมดแล้วแหละ ไปนอนดีกว่าไปหาลุงแชมป์ดีกว่าลุงแชมป์หลับหรือยัง โอ้ย โอ้ยรู้สึกเพลีย รู้สึกเพลีย ว่าไงเข้ามาแล้วเหรอครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับ โอ้ดีมาก ง่วงนอนหรือเปล่าง่วงครับนอนได้เลย อ๋อนั่นเตียงนายสินะนอนได้เลยนั่นก็ผู้หลบภัยมาด้วยกันอยู่ด้วยกับฉันฉันเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะ จะบอกให้ดูไปก่อนครับเก็บของได้ได้ครับโอ้ย ง่วงนอนจริงๆเลย โอ้ โอ้ นอนแป๊บ โอ้ยตื่นแล้วสดชื่นจริงๆเลยครับคุณแชมป์สวัสดีว่าไงเอ้ยสวัสดีว่าไง โอ้อยากได้อะไรหรือเปล่าเปล่าครับ อันนี้ฉัน ว่า ให้นายทำภารกิจแค่นี้ก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะมีภารกิจเพิ่มให้นายนะโอเคขอบคุณครับ โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านก็ที่ดูไปแล้ววันนี้ก็จบใน part แรกในรับใช้ลุงแชมป์นะครับ ไอดีนี้มาจากพี่แชมป์นะครับก็ไปติดตามเขาด้วยนะครับเขาก็500,000 sub แล้วนะครับ ก็โอเค ก็ขอตัวลาก่อนอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ part หน้าจะมีภารกิจใหม่แล้ว